เราทำ keyword กว้างๆกันมานานแล้ว วันนี้ลองมาเจาะ keyword ภาคเซเอานะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนคลิป spin-off เล็กๆ มาจากการ์ดที่มีคำว่า Exceed อยู่ในชื่อเนาะซึ่งก่อนนั้นเนี่ยเคยทำการ์ดที่มีคำว่า Exceed ไปแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยใครที่เคยดูซีรีส์ยูกิโอมานะครับแล้วก็ในอนิเมะเนี่ยมันน่าจะมีการพูด keyword หนึ่งครับผมนั่นก็คือการ Overlay นั่นเองครับซึ่ง Overlay มันคือการเอาการ์ด2ใบมาซ้อนกันเนาะแล้วทีนี้พวก Monster Exceed ก็เลยจะมีวัตถุดิบ Exceed เป็นตัวที่มันซ้อนทับอยู่นั่นเองครับซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับว่ามันก็เป็นวิธีการเรียกเท่ๆนะครับผมคำศัพท์เฉพาะทางที่เป็นคำว่า overlay แบบนี้และทีนี้ผมก็เลยมีการต่อยอดสงสัยมาต่อนี่แหละครับว่าในส่วนการ์ดที่ถ้าเกิดว่ามันจะมีคำว่า overlay อยู่ในชื่อการ์ดเนี่ยมันมีพอประมาณไหมนะตอนแรกกล่าวว่าถ้าอยู่ระหว่าง 5-10 ใบอย่างเงี้ยก็ทำเป็นคลิปย่อยๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้มั้งอะไรเงี้ยนะครับแล้วพอลอง search ดูปุ๊บปรากฏว่าได้มาทั้งหมด 8 ใบด้วยกันครับก็อยู่ในจำนวนที่เป็นเกณฑ์ที่ผมตั้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับการ์ดที่มี keyword คำว่า overlay อยู่ในชื่อการ์ดเนาะซึ่งแน่นอนครับผม overlay เนี่ยมันไม่ได้เป็นคำศัพท์ที่เขียนไว้ใน text card ของพวก effect card ขนาดนั้นนะครับปกติแล้วถ้าพูดถึง monster Exceed อย่างนี้นะครับแล้วก็การ์ดที่มีคำว่า Exceed ที่ผมเคยทำไปเนี่ยมันก็จะออกเป็นไปในลักษณะที่ว่ามีการพูดถึงวัตถุดิบ Exceed นะครับผมก็เป็นคำศัพท์แบบนั้นไปซึ่ง overlay เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันคือ layer ของการ์ดที่ถูกซ้อนทับกันอยู่เพื่อรอใช้เอฟเฟกของพวก Monster Exceed นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวก Monster ที่มีคำว่า Overlay อยู่ในชื่อคาดเดาได้เลยว่า keyword ของเอฟเฟกที่อยู่ในการ์ดนะครับจะต้องเป็นคำว่าวัตถุดิบ Exceed เป็นแน่แท้ครับผมเดี๋ยวเราดูกันว่า 8 ใบนี้จะมีองค์ประกอบนี้ครบกันหมดทุกตัวหรือเปล่าเนาะมาเริ่มกันครับผมที่การ์ดใบแรกเลย Overlay Eater ครับ Overlay Eater เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่าสัตว์เลื้อยคลานเลเวล 2 พลังโจมตี 300 ป้องกัน 800 การ์ดใบนี้นะครับผมใช้งานเอฟเฟกได้ตอน Main Phase ของเรา คือทำการ remove การ์ดใบนี้จากในสุสานออกนอกเกมนะครับพอ remove เสร็จแล้วเลือกวัตถุดิบ Exceed ที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย 1 ใบ เอาวัตถุดิบ Exceed ของ Monster อีกฝ่ายตัวนั้นนะครับมา Overlay กับ Monster Exceed บน field ของเราครับผมเอาง่ายๆคือเป็นการแย่งวัตถุดิบ Exceed ของอีกฝ่ายหนึ่งมานั่นเองนะสมชื่อ Eater ดีนะครับผมตัวเองไม่ได้ eat เองนะแต่ว่าไปส่งผลให้ Monster Exceed บน field ของเราสามารถ eat ได้นั่นเองครับแล้ว Monster ตัวต่อมา Overlay O ครับผม Overlay O เป็น Monster Effect ธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวล 4 พลังโจมตี 800 ป้องกัน 1,600 การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันคือ turn ละครั้งเราสามารถจ่าย life point 600 แล้วก็เอาวัตถุดิบ Exceed ที่อยู่บน field 1ใบถอดออกไปครับปกติการถอดวัตถุดิบ Exceed มันต้องมีการใช้งานเอฟเฟกนะครับแต่พี่นกฮูกนี้แกมาแหวกเลยนะครับผมใช้เอฟเฟกในการถอดถอนวัตถุดิบ Exceed ไปโดยที่ไม่ได้มีเอฟเฟกใดๆเกิดขึ้นได้ ซึ่งแน่นอนว่า target หลักๆก็น่าจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแต่บางกรณี ก็อาจจะมีการใช้กับบน field ของเราก็ได้อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่จะใช้งานกันอย่างไรเนาะตามด้วยการ์ดใบต่อมาเลยครับผม Overlay Sniper ครับ Overlay Sniper เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวล4พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน0การ์ดใบนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้นะครับและถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมันแบบปกติลงไปได้สำเร็จแล้วมันจะถูกเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งป้องกันทันทีประมาณว่าอัญเชิญจังหวะแรกปุ๊บพลังป้องกันศูนย์ของมันจะได้ใช้งานก่อนนะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งตีไอ้นี่ตายไปก็อาจจะแย่หน่อยนะครับแต่ว่า turn ต่อไปก็อาจจะค่อยเปลี่ยนมาตั้งโจมตีก็คงยังไม่สายไปเนาะแล้วทีนี้เอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามี Monster Exceed ที่มีวัตถุดิบ Exceed อยู่นะครับผมเราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกนอกเกมไปหลังจากนั้นเลือก monster 1ตัวที่อยู่บน field ของอีกฝ่าย monster บน field ของอีกฝ่ายที่เราเลือกนั้นนะครับพลังโจมตีจะลดลง 500 point คูณจำนวนวัตถุดิบ Exceed ที่อยู่บน field ของเราครับผมและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Overlay Booster ครับ Overlay Booster เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวล 5 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน0การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าบน field ของเรามี monster ที่มีพลังโจมตี 2,000 ขึ้นไปอยู่เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษได้เลยโดยที่ว่าการอัญเชิญแบบพิเศษของ monster ชื่อนี้นะครับผมสามารถทำได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะและเอฟเฟกต่อมาของมันนะครับก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะเราสามารถ remove มันออกจากเกมได้แล้วก็เลือก monster Exceed ที่มีวัตถุดิบ Exceed อยู่บน field ของเรานะครับเลือก monster 1ตัวนั้นเสร็จแล้วพลังโจมตีของ monster ตัวนั้นก็จะเพิ่มขึ้น 500 point คูณวัตถุดิบ Exceed ของตัว monster นั่นเองครับโดยเอฟเฟกนี้ของ Overlay Booster จะไม่สามารถใช้งานได้ใน turn ที่มันถูกส่งลงไปสุสานนะครับเรียกว่าเอฟเฟกก็เป็นทางตรงกันข้ามกับไอตัว Sniper เมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้เอฟเฟกเอาไว้ลดพลังโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งแต่เอฟเฟกของ Booster เพิ่มพลังโจมตีของฝ่ายเราครับผมและการ์ดใบต่อมาเวทมนต์กันบ้าง Overlay Capture ครับ Overlay Capture เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเมื่อเราใช้งานแล้วเลือก Monster Exceed ที่มีวัตถุดิบ Exceed อยู่บน field ของอีกฝ่าย 1 ตัวครับแล้วเลือก Monster Exceed ที่อยู่บน field ของเราอีก 1 ตัว Monster ของอีกฝ่ายที่เรานั้นเลือกครับผมวัตถุดิบ Exceed จะถูกถอดไปทั้งหมดแล้วไอ้ที่ถูกถอดออกไปทั้งหมดนั้นจะกลายมาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ Monster Exceed ตัวที่เราเลือกไว้ครับและตามด้วยการ์ดใบต่อมา Overlay Network ครับ Overlay Network เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องในฐานะที่มันเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องที่หงายหน้าอยู่บน field นะครับผมเมื่อเรามีการใช้งานเอฟเฟกของมันเลือกใช้งาน1ใน2เอฟเฟกนี้ครับเอฟเฟกที่ 1 เลยนะครับผมเลือก monster 1ตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราแล้วทีนี้เลือก monster อีก 1 ตัวบนมือหรือจากสุสานของเราก็ได้นะครับผมเป็นตัวที่มีเลเวลเดียวเท่ากับไอตัวบน field ที่เราเลือกนะครับพอเลือกเสร็จแล้วปุ๊บอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field โดยเอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผล และอัญเชิญลงไปในสภาพตั้งป้องกันด้วยนะครับโดยที่ว่าเมื่อเรามีการใช้งานเอฟเฟกนี้แล้ว turn นั้นเราจะสามารถอัญเชิญ monster จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัว Exceed เท่านั้นนะครับหรือเราจะเลือกใช้งานอีกเอฟเฟกหนึ่งจากเอฟเฟกของเวทมนต์ต่อเนื่องใบนี้เอฟเฟกนั้นก็คือเลือก monster Exceed ที่อยู่บน field ของเรา 1 ตัวเอาวัตถุดิบ Exceed ของ monster ตัวนั้น 1 ใบครับผมกลับขึ้นมือของเจ้าของไป และตามด้วยการ์ดใบต่อมา Overlay Regenerate ครับ Overlay Regenerate เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับเมื่อใช้งานแล้วเลือก Monster Exceed 1 ตัวที่อยู่บน field พอเลือกเสร็จแล้วเอาการ์ดใบนี้ไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับการ์ดใบนั้นทันทีครับ เป็นการ์ดเวทมนต์ที่ถวายตัวโดยตรงนะครับ เอาตัวมันเองไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ Monster Exceed ง่ายๆแบบนี้เลยครับ และการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับผม Numbers Overlay Boost ครับผม Numbers Overlay Boost เป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับ การ์ดกับดักใบนี้เมื่อใช้งานแล้วเลือก Monster Exceed ติดชื่อ Number ที่ไม่มีวัตถุดิบ Exceed 1 ตัวบน field ของเรานะครับผม เสร็จแล้วเอาการ์ดมอนสเตอร์2ใบบนมือของเราไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นครับ ก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับการ์ดที่มีคำว่า Overlay อยู่ในชื่อการ์ดนะครับ ซึ่งที่จริงผมอาจจะตั้งชื่อคลิปว่า Overlay อะไรบ้างก็จริงเนาะแต่ว่าที่จริงแล้วปกติเวลาผมทำคลิปที่มีคำว่าอะไรบ้างอยู่ในชื่อคลิปเนี่ยผมมักจะไม่เอาการ์ดในซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งมานะครับอย่างที่บอกแต่ว่าการ์ดในคลิปนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะสังเกตว่ามันค่อนข้างจะเล่นกับ Monster Exceed กันซะเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีสังกัดนะครับยกเว้นการ์ดใบสุดท้ายนั่นแหละที่ว่าเล่นกับพวกการ์ดติดชื่อ number แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วจำนวนการ์ดมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแล้วก็อยากจะเอาการ์ดที่มีคำว่า overlay มาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังโดยรวมนะครับก็ขอมีข้อยกเว้นเป็นการ์ดกับดักใบสุดท้ายนิดหน่อยกันละกันนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมถูกใจสาย Exceed กันบ้างหรือเปล่าใครที่ฟังแล้วเคยใช้การ์ดทุกใบอะไรยังไงไหมหรือสนใจการ์ดใบไหนเป็นพิเศษ blah blah ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ